ยก ว้ายกดั้มไปด้วยบีบแตรไปด้วย เอาลองคิวโอ้ยโอ้ยเสียวเลย โอ้โห พอแล้วครับนักแกะพอแล้ว โอ้ย นักแกะเล่นล้อลอยเลยครับดูดิฮะ อือหือ เอาเบาหน่อยครับนักแกะเบาเบาเบาหน่อยครับ โอ้โห เรามาชมกันต่อครับ นิสสันบิ๊กเอ็มนักแกะครับ คนสู้ชีวิต อ้าว เอาถอยครับถอย นี่ครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม อันนี้รถนักแกะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้รถน้องบอล นิสสันบิ๊กเอ็มเช่นเดียวกัน แหมคันนี้นี่ดิ้นเมื่อกี้ทีเดียว อาบน้ำทั้งคันเลยครับล้อใหญ่ครับตะกุยดีเหลือเกินครับคันนี้ฮะ เอาลองคิวโอ้ยโอ้ยเสียวเลย โอ้โห พอแล้วครับนักแกะพอแล้ว โอ้ย นักแกะเล่นล้อลอยเลยครับดูดิฮะ อือหือ เอาเบาหน่อยครับนักแกะเบาเบาเบาหน่อยครับ โอ้โห นี่ต้องยกนิ้วให้เลยครับ แหมสุดยอด นักแกะบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับแค่ล้อลอยไม่มีปัญหาครับ โอ้โห เอาน้องบอลว่าไง น้องบอลบอกว่า เราจะเอายังไงกันดีเมื่อกี้ก็ดิ้นขี้แตกขี้แตนไปแล้วหนึ่งรอบ เอาละครับน้องบอลบอกว่าเอาแค่ง่ายๆพอครับไม่เอายากแล้วครับเหนื่อยครับ เอาถอยครับถอยถอย เอาเบา เอาแค่นิ่มๆเนิบๆพอครับยกง่ายๆพอครับ ดิ้นมากไม่ไหวครับเหนื่อยครับ ยก ว้ายกดั้มไปด้วยบีบแตรไปด้วยแน่นอนเลยเอาติดอีกโอ้โห อย่าบีบแตรบีบแตรไม่ได้บีบแตรแล้วติด <laughs> บีบแตรไม่ได้บีบแตรแล้วติด โอ้โห เอานะฮะเสร็จครับ ไม่น่าบีบแตรเลยอ่ะบีบแตรมันก็ติดนะเด้ <laughs> โอ้โห ครับยกครับยกครับ ยกเพื่อให้ฝาท้ายงัดดินครับรถจะได้ลอยหน่อยครับไม่ครับโอ้โห ดินครับดินครับ เอา เอายังไงกันดีเอายังไงกันดี แขวนไปแล้วครับ แขวนไปแล้ว
นี่จะมาแนะนำวิธี burn ยางโดยไม่ต้องล็อกเบรกครับ
อ๋อเหรอแบบนี้เลยใช่ไหม แขวนไปแล้วครับ น้องเป้ยต้องดันตูดหน่อยครับ อ้าว รถไถก็เหนื่อยเลยทีนี้ เอาดำลงเอาดำลง <laughs> ฟรีล้อเล่นอย่างเดียวเลยครับคันนี้ ชอบเบิร์นจริงๆ อ้าวดำลงครับเดี๋ยวรถไถจะดันตูดให้ อ้าว รถไถบอกเหนื่อยเลยครับวันนี้ เอาครับเอาดินครับดินครับ เอาฮะเอาดินน้อยเอาเอา ดินยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วครับแฝนแล้วครับน้องบอล อ่าอ่าอ่า อ่ามีเบิ้ลคุยครับ โอ้โห รถไถดันครับ ฮะตูดลอยเลยครับ เอาฮึบ <laughs> หมดแล้ว อันแน่ อันแน่ เฮ้ คันนี้เขาชอบแบบนี้ครับ ขับธรรมดาโลกไม่จำครับน้องบอลบอก โอ้โหหลุมลึกขนาดนี้ดูดิ นี่แหละฮะการทำงานของรถดั้มนะครับรถดั้มก็จะต้องลุยกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะครับที่นี่จันทบุรีครับรถดั้มจันทบุรี รักนะจุ๊บจุ๊บ